โครงการ DBD Boost Up Online จับมือจับเมาส์เข้าสู่ออนไลน์ โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้า คือการพัฒนาผู้ประกอบการไทยเข้าสู่ตลาดออนไลน์อย่างมีคุณภาพ และสร้างโอกาสทางการตลาดให้กับสินค้าชุมชน ด้วยการร่วมมือของคนรุ่นใหม่ และผู้ประกอบการสินค้าไทยทั่วประเทศที่จะหาแนวคิดกลยุทธ์จุดขาย เพื่อสร้างความโดดเด่นให้กับสินค้าชุมชนออกมาโลดแล่นบนโลกออนไลน์ โดยส่งผลงานมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอ DBD Boost Up Online ติดอาวุธความรู้เพิ่มศักยภาพให้กับผู้เข้าร่วม ด้วยการบ่มเพาะผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 2,500 ท่าน นำอินฟลูเอนเซอร์ กูรูการค้า ผู้เชี่ยวชาญด้านอีคอมเมิร์ซไปให้ความรู้ด้านออนไลน์และออฟไลน์ ให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ และผู้ประกอบการชุมชนทั่วประเทศทั้ง 4 ภูมิภาคสำหรับผู้เข้าร่วมโครงการยังได้เปิดร้านค้าออนไลน์ใน e-Marketplace ทั้ง Shopee Lazada เทพช็อป We Love Shopping และร้านค้าใน Facebook รวมทั้งสิ้นเป็น 2,500 ร้านค้าออนไลน์ โครงการนี้คัดสรรผลิตภัณฑ์ที่มีแนวคิดสร้างสรรค์ที่ส่งเข้ามา 500 ผลงาน มาสู่ 15 ผลงานจากทั่วประเทศ และสุดยอดผลงาน 15 ชิ้นนั้น จะเหลือเพียงหนึ่งเดียวที่จะเป็นสุดยอดผลงานการพัฒนาสินค้าชุมชนเข้าสู่ตลาดออนไลน์ของโครงการ DBD Boost Up Online จับมือจับเมาส์เข้าสู่ออนไลน์ รางวัลรวม 200,000 บาท เพียงคุณมี 4 ข้อนี้ก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ DBD Boost Up Online ได้ โอกาสดีในโลกออนไลน์รอคุณอยู่ แล้วพบกันมาเป็นส่วนหนึ่งของ DBD Boost Up Online กับเรา